สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันเช่นเคยนะ ก็จะมาดูวิธีการถอดซ่อมเกียร์ออโต้อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ของ Mitsubishi ตองสองนะ วันนี้ก็มีลูกศิษย์มาเรียน ก็จะ ขอถามความรู้สึก หน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเอ่ยแนะนำตัวหน่อย
ชื่อตอมครับ ชื่อจริงลักษณะตีมคาอยู่อู เอมินิ ตั้งอยู่ ปากซอยรัตนาธิเบศร์ 7ครับ
โอ อะไรมินินะ
เอมินิครับ
เอมินิเอมินิเอมินินี่ซ่อมอะไรเอ่ย
ครับผม รับเฉพาะมินิครับ
อ๋อซ่อมของมินิคูเปอร์ใช่ไหม
ครับผม
ก็ซ่อมพวกนั้นตอนนี้เรามาเรียน เพื่ออะไรยังไงไหนขอถามความรู้สึกสักหน่อยดิ
เพื่อ เรียนรู้เกี่ยวกับเกียร์นี่แหละครับ ผ่าเกียร์
อ่า ที่อู่มีซ่อมบ่อยไหมหรือส่วนมากทำยังไงเมื่อก่อน
เพื่อ ก็ซ่อมบ่อยครับ เมื่อก่อนนี้ แต่พักหลังไม่ได้ซ่อมแล้วครับ
อ่า ตอนนี้ก็เลยมาหาความรู้เพื่อที่จะไปเรียน
ครับ เพื่อไป ต่อยอดที่อู่ครับ
ไปต่อยอดที่อู่ ซ่อมมินิคูเปอร์ ใช่ไหม
ครับผม
มีรุ่นไหนบ้างอะที่เป็นเกียร์ออโต้ ATF
มีห้าตั้งแต่53ขึ้นไปครับ
มีอะไรบ้าง R53
ครับผม R53 54 55 56 57 58 59 60เลยครับ
แล้วตัว CVT มีไหม
ตั้งแต่ CVT มีตัวรุ่นเก่าครับ เป็น R50
เป็น R50 ก็ อันนี้ก็หวังว่าเราคงจะได้เอาความรู้ ที่ได้เรียนอยู่ในช่วงนี้นะครับไปใช้งานนะครับ
ครับผม ครับ
ก็สัมภาษณ์สั้นๆกันแล้วกันนะครับขอบคุณครับผมใครอยากจะเรียน ซ่อมโอฮอนเกียร์ออโต้ก็ติดต่อมาได้นะครับที่อาจารย์วิสิทธิ์ เบอร์ 0815140369 นะครับถ้าจะเรียนนะครับ 0815140369 แล้วอู่ของ เอมินิ มีเบอร์โทรไหมครับ
โอ้
จำได้ไหม
จำไม่ได้
จำไม่ได้
ครับ
จำไม่ได้ก็ลอง search ดูก็แล้วกันว่าเอมินิที่ ปากเกร็ดใช่ไหม หรือรัตนาธิเบศร์
รัตนาธิเบศร์แล้วครับ
รัตนาธิเบศร์โอเคครับ ก็ลอง search หาดูนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆครับขอบคุณครับ